สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้นะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มาค่ะ ลาว HD นะคะ ทุกคนออกอะไร 6 5 2 ได้ 2 27 นี่นะคะ ได้ 27 นะ อันนี้ไม่มานะคะ แต่มา 27 เหมือนกันนะ เห็นบอนี่ ดูที่ตัวเน้นนะคะทุกคน ดูที่ตัวเน้นนะ นะครับ นอยทีวี 7414 ก็คือไม่มานั่นเองนะคะทุกคน มาซ่อมให้วันนี้ ลาวสตาร์ อันนี้ไม่มาค่ะ แต่มาอันนี้ นี่ 90 ลาว HD ลาว HD นะคะ ลาว HD เนาะ 12 62 65 62 65 69นี่นะคะ ลาว HD 16 16 16ใช่ไหม ก็ต้องมี19ค่ะ แค่นั้นนะทุกคน ดู นะคะนี่คือลาว HD นะคะนี่คือลาว HD นะคะ ลาว HD แล้วก็จะไปอะไรนะจ๊ะ นอยทีวีจ้ะ จ้ะ3516 3516นะคะ51 54 58นะ นะครับ62 65 69อ๋อนี่ทุกคนดื่มนี่ เน้นเดี๋ยวได้แป๊บนึง ในทีวีเนี่ย ในทีวีนะคะ นี่แล้วลาวสตาร์ทุกคน ลาวสตาร์4220 25 03เก็บให้ดีนะ09นะครับผม เบิ่งให้ดีนะ เบิ่งให้ดีนะคะ ลาวสตาร์นะคะทุกคนประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครนะอยากจริงเราไม่อยากแปะอันนี้เลยแล้วเราก็กลัวเหมือนกันนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะคะทุกคนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ